สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คพลังงานนะคะ การดูดวงแบบ ทั่วๆไปนะคะ เช็คพลังงานนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ หมออ้างอิงตามแบบ ทางตะวันตกนะคะ เพราะไพ่ทาโร่มาจากทางตะวันตกนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดจะยึดถือเป็นแบบลัคนาไทยก็ตามสะดวกนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เพื่อนๆที่นะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง JP16 tarot Channel ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ ก่อนที่จะแอดไลน์มาอ่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่รักนะ ว่าจะต้องการแบบไหนนะคะ ย้ำว่าคุณที่พร้อมโอนนะคะ การรับเลขมงคลนะคะ การดูดวงแบบนะคะ สามสิบ นาทีคุยกับหมอนะคะ ไม่เปิดกล้องนะคะ ผ่านไลน์พิมพ์คำถามนะคะ หนึ่งข้อก็คือควรเป็นหนึ่งคำถามนะคะ ห้าคำถาม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โอเคนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มาเช็คพลังงานเนื้อคู่นะคะ คุณต้องการคนรักแบบไหนนะ เนื้อคู่ของคุณที่คุณต้องการเนี่ยนะคะ จะเช็คพลังงานอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อย่าเอาการอ่านไพ่เนี่ยไปตัดสินใจในชีวิตความรักความต้องการของคุณหรืออะไรอย่างนี้ อย่าคิดว่าคนนี้คือใช่อะไรไม่เอานะคะนะคะ เป็นการเหมือนชมซีรีส์ไปชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นเหมือน guideline นิดๆหน่อยๆนะคะ นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะที่รักนะ โอเค โอเค Energy ใบแรกนะ King of Cups นะคะ King of Cups นะคะ ต่อมา คุณต้องการคนแบบไหนใช่ไหมชาวราศีสิงห์ อ่า โอเค ชาวราศีสิงห์ คุณต้องการคนที่นะคะ อ่อนโยน อ่า เอาใจใส่ อ่า King of Cups มีความรักให้คุณอย่างแท้จริงนะคะ ไม่เอาคนที่นะคะแข็งอ่า เย็นชาแข็งกร้าวอะไรเงี้ย ดูเหมือนทหารอะไรเงี้ย คุณไม่เอาแบบนั้น คุณต้องการคนที่นะคะ มีอารมณ์แบบว่าดูแลเอาใจใส่นะคะ และที่สำคัญนะคะ King of Pentacles เนี่ย โปรไฟล์ดี หน้าตาดี รูปร่างดี แล้วก็มีความมั่นคง ที่สำคัญคือรวย โอเค อ่า The Star นะคะ ต้องเป็นแบบ popular อ่า เช่น นะ ถ้าเป็นคนที่เรียนด้วยกันก็นะคะ เป็นดาวแผนก ดาวมหาลัย ต้องมีความ ต้องมีความเก่ง ความโดดเด่นนะคะ balance สามารถมีความสุขได้ในทุกสถานะ อ่า ทำให้ชาวธนูมีความสุขเนาะ เอาละค่ะนะคะ คุณไม่ชอบคนที่นะ มีคนใครหลายคนอ่ะชาวธนูชอบรักเดียวใจเดียว คุณไม่ชอบคนที่คบใครเผื่อเลือกนะคะ แล้วก็อ่าอ่าไม่ใช่ชาวธนูชาวราศีสิงห์นะ ชาวสิงห์ไม่ชอบคบ คนที่เข้ามาคุยกับคุณน่ะ ถ้าคนไหนเป็นคบเผื่อเลือกคุณไม่เอานะ เออ คุณชอบความชัดเจน ความมั่นคง รู้สึกมันเหมือนไม่โฟกัสไหม นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่า เขาจะเข้ามาทางไหนนะ เขาจะเข้ามา เขาจะเข้ามาทางไหนพบเจอกันแบบไหนอะไรอย่างไร ขอให้พลังงานไพ่บอกให้ด้วยนะคะ ขอ energy หกใบนะ โอเค Ace of Pentacles อ่า ความโชคดีมาเลยอะนะคะ อาจจะพบเจอกันทางไหนทางการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์อะไปเจอกันตามโรงพยาบาลอะไรก็ได้เนาะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ Six of Swords นะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลแล้วเจอกัน Queen of Cup นะคะ อ่ะ Queen of Cup ก็คืออ่ะไปเที่ยวไปดื่มกินไปปาร์ตี้สังสรรค์ Judgment นะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าเป็นความรักเก่า อ่ะมาจากทาง Facebook อ่ะทางออนไลน์นะ Knight of Wands ทำงานเป็นเพื่อนร่วมงานทีมงานอยู่บริษัทเดียวกัน หรือติดต่อประสานงานทางโซเชียลทางเน็ตทางอะไรทาง Facebook ได้หมดนะ มาทางเฟซ นะคะ ทางโซเชียลนะโซเชียลมีเดียนะ โอเค ความรู้สึกแรกของเขาที่มีต่อคุณนะ มาค่ะ Oh my god นะคะ The Death นะ คือเขาเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ แรงดึงดูด แรงตัด แรงปรารถนานะคะ ยากที่จะต้านทานจิตใจนะ มีอารมณ์แบบ หึงหวงนะคะ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะ อยากได้ครอบครองนะคะ Queen of Swords นะเขาอยากอ่าเขาบอกว่าเขาต้องได้คำชัดเจนอ่ะ เออ ต้องได้ความชัดเจนกับชาวธนูเลย เขาจะให้ความชัดเจนนะ เมื่อเขาเริ่มต้นกับเราเนี่ย อืม เขาแบบว่า เขาจะไม่มาเล่นๆนะ เขาบอกงี้ เออ The Fool นะคะ คือเขาคนนี้อาจจะเดินทางท่องเที่ยวไปเจอคุณก็ได้ หรือไปเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือคุณทำงานอยู่ที่หนึ่งแล้วคุณเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วไปเจอเขา เขาคนนี้อาจจะชอบเลี้ยงน้องหมาอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเจอกัน ทำงานอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณแบบมีรักสามเศร้าเราสามคนนะ ไม่ทำให้คุณเสียใจ เออ และชาวธนูก็จะทำให้เขาเสียใจนะคะ เออเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะมาแบบ ค่อยๆพัฒนาแบบมั่นคงนะ มาแบบ Knight of Pentacles แล้วเนี่ย คือไม่ได้มาแบบเด็กๆ ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะที่รักนะ Queen ก็ Queen of Swords Ace ก็ Ace of Wands แล้วคือแบบ มาจริงนะ แต่ก็คือดูก่อนด้วยนะ อ่า บางคนอาจจะมีใครเข้ามาพร้อมๆกันสองคนสามคนนะดูดีๆด้วย โอเค ลักษณะเนื้อคู่อะราศีธาตุมา ลักษณะนะ โอเค ลักษณะแบบไหนคะ ขอ energy ค่ะ Ten of Pentacles อ่ารวยค่ะ ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ อาจจะชอบเลี้ยงน้องหมา เขาอาจจะมีพี่น้องสองคนอะไรเงี้ยนะคะ มีชอบเลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ยเนาะ เป็นคนที่รวย มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เขาบอกว่านะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานเก่ง เป็นคนสายลุยนะคะ แต่ก็คงจะมีอารมณ์พลิ้วไหวเนาะ มีพลังงานเหมือน มีพลังงานของเหมือนคนที่เป็นชาวธาตุลมอ่ะ อืม เนาะ ชอบเกี่ยวกับพวกอะไรที่ทันสมัยอ่ะ เออ อารมณ์แบบ อารมณ์ชอบควบคุม control ด้วยนะ ชอบอารมณ์แบบชอบทะเลาะ หรือว่าอารมณ์แบบชอบหึงหวงเราอะอะอะหึงหวง น้อยน้อยใจเครียดคิดวิตกกังวลอะไรแบบนี้ หรือว่าคนนั้นเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เดิมเขามาแล้วอะและทีนี้พอชาวธนูเข้าไปคุยปุ๊บ บางทีเขาอาจจะยังไม่จบกับความสัมพันธ์เดิมนะ ระวังคนที่มามาไปไปกับคุณด้วยนะ หรือว่าจะไม่ให้สถานะกับคุณด้วยนะ ดูดีๆก่อน บางคนก็จะได้คนที่เป็นม่ายมาก่อน อะ เคยผิดหวังความรักชอกช้ำหัวใจมาแล้วล่ะ อะ มีพลังงานของชาวอะไรบ้างนะ ราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ที่โดดเด่นนะ ประมาณนี้ อืม โอเค ไพ่สรุปจะว่าอย่างไรบ้างคะ ไพ่สรุปนะ สิงห์นะ ลักษณะเนื้อคู่เอาโอเค แบบไหน มาสรุปมา Three of Wands นะคะ อาจจะเขาคนนี้กับคุณอาจจะทำงานด้วยกันที่เดียวกันไหมนะคะหรือเป็นเพื่อนกันทางเฟซทางออนไลน์ก็ได้ พัฒนาจากความเป็นเพื่อน หรือว่าเขาบางทีก็อาจจะจับมือกับใครบางคนแล้วก็เลยมายื่นความสัมพันธ์ให้เราก็ได้กำลังมีปัญหากัน เราก็ไปคอยดูแลจิตใจเขา แล้วก็เขาอาจจะเลิกกับคนนั้น แล้วก็มาคบหากับคุณเป็นความรักความสัมพันธ์เห็นไหมอืม Ace of Cup นะ มีการยื่นไมตรีให้กันนะ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะ Page of Pentacle อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินนั่นแหละเนาะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะคะ บางคนก็นะคะ ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปอย่างช้าๆนะ อาจจะเป็นไปอย่างเพื่อนก่อน แล้วก็ไปพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นแฟนทีหลังนะ ชาวสิงห์นะ โอเค แนวโน้มในอนาคตจะเป็นแบบไหนคะ แนวโน้มในอนาคตเมื่อคุณเจอคนนี้นะ โอเคหนึ่ง โอ้ my god นะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอะหน้าตาดีอาจจะพราว หรือเขาอาจจะคุยกับคนใครหลายคน หรือคุณสิงห์เองก็อาจจะคบกันแบบ เปิด เอ่อ คบกันแบบ คุยคุยกับใครหลายคนดูเป็นแบบ เป็นคนที่มีเสน่ห์หรือบางคนก็อาจจะไปชอบชอบพากันไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปดื่มกินหรือบางคนก็เป็นคนมีเสน่ห์มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องคอยเอ่อ ก็อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์อะนะคะบางทีก็อาจจะมีความหึงหวงคุณหึงเขาไหมหรือเขาอาจจะหึงคุณก็ได้แต่ก็ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปในระยะที่ดีอยู่เนาะมีการช่วยเหลือ อ่ามีชาวพฤษภโผล่ขึ้นมานะชาวธาตุดินนะ แล้วก็ชาวธาตุลมก็จะเป็น justice นะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจมีความเป็นม่ายเป็นโสดอะไรก็ได้บางคนก็อาจจะได้ เก็บเงินแต่งงานแล้วอืมเนาะในระยะที่แบบ เอ่อคบกันมาสักพักหนึ่งหรือเจอกันแล้วก็อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาภาษาได้นะคะเป็นคนที่คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ Knight of Cup มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีจากที่เคยชาวสิงห์ที่อยู่แบบ เหน็บหนาวมีความแบบล้างลากับแฟนเก่าไปอะไรไปเนี่ยก็อาจจะเจอคนใหม่ที่ดีนะคะหรือว่าจะเจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะแบบว่าได้เริ่มต้นไปอย่างยุติธรรมอ่ะคุณมีความรักให้เขาอย่างดีเขาก็จะตอบแทนคุณด้วยมีความรักอย่างดีแบบนั้นเหมือนกันนะได้สมหวัง happy ending นะ โอเค ทีนี้เรามาดู Angel Dream หน่อยโอเค ขอไพ่นางฟ้านิดนึงนะ ชาวสิงห์นะคะลักษณะเนื้อคู่แบบไหนนิสัยใจคอหรืออะไรยังไง Angel อยากจะบอกอะไรชาวสิงห์บ้างคะขอไพ่หกใบนะคะ ขอไพ่หกใบค่ะ อ๋อนะคะเขาบอกว่า Awakening Project นะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่สปริงก็ช่วงเอ่อฤดูใบไม้ผลิแล้วกันเนาะอาจจะได้เจอไปเที่ยวสวนสาธารณะหรืออะไรบางคนก็นะถ้าเริ่มต้นไปในระดับหนึ่งก็อาจจะได้ตกลงปรงใจแต่งงานนะ มี passion นะคะที่จะได้คบหาดูใจกันมีความสุขสมบูรณ์อ่ะเมื่อคุณพร้อมบางคนก็จะได้เจอคู่ที่ดีอ่ะศีลเสมอกันมาแล้วงานนี้นะไม่ต้องกลัวนะคะ Inner Trust เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกใบหนึ่ง Inner Trust พลังงาน Energy อ่ะเคลียร์พลังงานเดิมออกไปค่ะเนาะ Change นะปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนพลังงานอ่ะ เนื้อคู่อยู่ประตูถัดไปแล้วคนที่สำหรับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะอยากรอคอยคนเก่านู่นนี่นั่นอะไรก็คนใหม่เข้ามาอ่ะเปิดใจวันเวลาผ่านไปไม่ได้รอคอยใครเนาะชาวสิงห์ก็เปิดใจเปิดตัวเนาะโอเคเผื่อคนใหม่นี่อาจจะใช้ไรกว่าเดิมมาแบบครบสูตรครบดีศีลเสมอกันมีความสมบูรณ์มีความหน้าตาดีมีความฐานะดีมีความโดดเด่น The Sun มาแล้วค่ะ Timing ก็มา Awakening ก็มาโอ้ดีงามนะ นะคะถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมใหม่ก็ กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อนๆเก่าก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ